สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ พบกับ Arn on Series วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาตัวละครในเกม Alchemy Star กันนะคะ นี่เลยเกมนี้เป็นเกม Turn Based นะคะ RPG ซึ่งหลักๆเลยเนี่ย เราจะต้องหาตัวละครที่รวมกลุ่มกันได้ แล้วก็มีความสามารถพิเศษเพื่อที่จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะคะ เกมนี้แบ่งแยกตัวละครได้ 3 แบบนะคะ แบบแรกก็คือแบ่งแยกตามธาตุนะคะ ซึ่งจะมีการแพ้ชนะทางของธาตุด้วย ธาตุของเกมนี้จะมี 4 ธาตุนะคะ น้ำ ไฟ ธาตุป่า แล้วก็ธาตุสายฟ้านะคะ การแบ่งแยกประเภทแบบที่ 2 ก็คือแบ่งแยกตามอาชีพ อาชีพแรกนี่ก็คือ Converter อาชีพที่ 2 คือ Sniper นั่นก็คือมือปืนนั่นเอง อาชีพที่ 3 นะคะ Detonator หรือเป็นตัวระเบิดนะคะ ส่วนอาชีพสุดท้ายนี่ก็คือสาย support อาจจะช่วย
予定はあと何件入ってるのかな。もうちょっと頑張らないと。
ในการโจมตีเพิ่ม buff หรือว่าช่วย heal เพื่อนๆในทีมได้นะคะ
あなたもお疲れ様。今のうちに休み。
การแบ่งแยกประเภทสุดท้ายของตัวละครเกมนี้นะคะ ก็คือการแบ่งตามสังกัดของแต่ละตัวละครนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรารวมสังกัดแล้วเนี่ยจะสามารถได้ buff พิเศษนะ จะมีอยู่ 6 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเป็นสหพันธ์อิลูมินา มีกลุ่มลูโนโพลิสนะคะอับราดอน แล้วก็ลีดีเซลเวนช์นะคะ แล้วก็มีกลุ่มนอตแลนด์ กลุ่ม Two Order ซึ่งการแบ่งแยกประเภทนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันในตอนต่อๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่ม เย้ แต่ว่าในการสุ่มเนี่ย
予定はあと何件入ってるのかな。
มันจะ ต้องใช้แต้มนี้ นี่เลย Lumember นะคะ การหา Lumember ง่ายๆนะคะก็คือการลุยด่าน
巨像をいじって壊したことに。
Explorer นี่เลย ในการลุยด่านเนี่ยเราจะได้รับของรางวัล ในการเคลียร์ด่านครั้งแรกนะคะ เราจะได้รับ 50 Lumember แล้วก็ยังมีของรางวัลอีกนะคะ บางด่านเนี่ย ถ้าเราเคลียร์ได้ 3 ดาวเนี่ย เราก็จะได้รับเพิ่มมาอีก 50 Lumember นะคะ ด่านนี้ <laughs> ไม่ได้นะ ถ้า 3 ดาวจะได้เป็นเพชรอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็น Star Flare ซึ่ง Star Flare เนี่ยเราสามารถเอามาสุ่มได้เหมือนกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะหา Lumember มาอีกสักนิดนึง โดยการลุยด่าน ด่านนี้เป็นด่าน 1-9 นะคะ นี่เลย ด่านนี้จะได้อีก 50 Lumember ด่านนี้เป็นด่านบอสแล้ว เอาล่ะ เราไปลองลุยกันเลย Start Battle พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย
隊長？問題ないわ。本当よ。
โอ้ บอสออกมาแล้ว โอ้ย เป็นตัวอะไรเนี่ย ตะขาบ
わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
คุณยายวรนาถ พร้อมจะลุยกันแล้ว ค่อยๆเดินก่อน เราจะเดินช่องให้ได้เยอะมากที่สุด ปรึบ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  นี่ chain 10 combo
絶対に見失わない。
เป็นยังไงบ้าง โอ้ยลดไปนิดเดียว บอสมันโหดนะคะเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตามไปโจมตีมัน เอาแบบไกลๆ ติดระยะประชิดไปเลย นี่แน
ターゲット追跡。
่ ลดไปอีกหน่อยนึง โอ้ย โดนสวนกลับมา
ヒーローは最後に登場。
คราวนี้ล่ะ โอ้ คูณ 1.9 คูณ 2.0 คูณได้เยอะสุดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ตอนนี้ได้ 2.2 นะคะ นี่แน่ แวะตีระหว่างทางแล้วก็ซัดไปเลย
ターゲット追跡。列になってお並びください。
โอ้ย เลือดลดไปเกินครึ่งแล้วอะ โอ้พ่นไฟนี่น่ากลัว
信仰の力を使うわ。
เราเกือบโดนไปแล้วด้วยล่ะ ได้อีก 1.5
ターゲット追跡。
ติดไป2 combo
言わないでください。
เจ้าบอสคาเคน นี่เราตามไปตีมันอีก damage 1.7 ซัดไป
ターゲット追跡。
ตูมเกือบตายแล้ว
もう限界。
เรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะเจ้าคราเคน จ่อยไปเลย เอาล่ะ
うん、当然の勝利ね。
ชนะแล้วนะคะด่านนี้เราก็ได้มาอีก 50 Lumember อีฮี ไปเร็ว เดี๋ยวเราจะไปหา Lumember เพิ่มเติมอีก ตอนต้นเกมนี้นะคะ
おかえりなさい。
เรายังมีรางวัลรับได้เพิ่มอีกจากในช่องจดหมาย
お疲れ様。ところ
นี่ตอนนี้นะคะ มี Welcome นะคะ เป็นรางวัลต้อนรับการเข้าเล่นเกมนี้ได้มา 1,500 Lumember รับกันเลย แล้วก็มีอีกจดหมายหนึ่งเดี๋ยวเราไปเปิดดูซิว่าจะได้อีกหรือเปล่า นี่นะคะ โอ้ Pre-register ได้มาอีก 600 Lumember ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย แอบไปดูก่อนสิ 2,950 Lumember แล้ว ขอไปดูในหัวข้อการสุ่มนิดนึงนะคะ นี่เลย อ๋อ ในการสุ่มตู้นะคะ ถ้าเราจะสุ่ม 10 ครั้งเลยเนี่ย มันจะต้องใช้ 3,000 เพชร วิแต่ตอนนี้เขาลดราคาเหลือ 1,500 เพชรด้วยนะ ครึ่งราคาเลยล่ะ ถ้า 1 ครั้งนะคะ ก็ 150 ดูซิว่าตอนนี้มีตู้อะไรบ้าง ตอนนี้มีตู้ Exclusive Beginner เนี่ย ตัวนี้ลดราคาอยู่นะคะ ตัวละครก็จะมีกอนลู อิกซี่ ซาเลีย แล้วก็นิคินิสนะคะ ซึ่งจะครบธาตุเลยล่ะ แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้ตัวอะไรนะคะ มาดูตู้ที่ 2 กัน ตู้นี้เป็นตู้ธาตุน้ำ The p a l Minerva นะคะ ตู้นี้โอ้ยดูท่าทางจะโหดเลยนะ เป็นตัวน้ำแข็งด้วยล่ะ ตู้ที่ 3 นะคะ เป็นตู้ไฟ The Angel of Vulcan โอ้น่าจะโหดเลยนะตัวนี้ ชอบอะไรที่เป็นไฟๆเนี่ย <laughs> ตู้ที่ 4 นะคะ ตู้นี้เป็นตู้รวมธาตุอีกเหมือนกัน Mainstay ตู้นี้ไม่ลดราคา โอ้แต่ละตู้เนี่ยจะใช้ผลึกแตกต่างกันนะคะสำหรับตู้สุดท้ายเนี่ยจะใช้ Star Flare นะคะสำหรับผลึกเนี้ยสามารถสะสมได้จากแต้มทำ quest แล้วก็สามารถไปแลก Star Flare ได้นะคะ แล้วก็ตู้ก่อนหน้าที่เป็นตู้ธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะใช้ Special Star Flare ผลึกเนี้ยเราจะได้จากการเติมเงินนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีพวก Star Flare เนี่ย แต่ละตู้สามารถใช้ Lumember ได้หมดเลยนะคะ 3,000 Lumember จะสุ่มได้ 10 ครั้งทุกตู้เลยแต่ตอนนี้เขามีตู้ลดราคาอยู่ เดี๋ยวเราจะสุ่มจากตู้ลดราคานี่แหละ เดี๋ยวขอไปหาอีก 50 Lumember นะคะ ดูซิว่าจะเก็บรางวัลได้จากตรงไหนอีกบ้างนะ นี่ ไปลุยกันต่อ ด่าน1-10ด่าน1-10เนี่ย แค่ดู cutscene เท่านั้นเอง กด skip นะคะปึ๊บ ได้มาเลยอีก 50 Lumember ครบแล้ว 3,000 เราไปสุ่มกันดีกว่า เข้ามาแล้วเราจะสุ่มตู้นี้ล่ะ 20 ครั้งไปเลย เพราะเรามี 3,000 Lumember พอดีนะคะ คลิก เริ่มการสุ่ม confirm เอาละ ต้องมาโยกเจ้าคันโยกอันนี้ใช่ไหมปึ๊บ มีประกายสีทอง อุ้ยสีทองล่ะ มีสีม่วงสองด้วยเฮ้ยจะได้ตัวอะไรบ้างนะ
俺はすく。
โอ้ตัวแรกนะคะตัวนี้ธาตุไฟ
で、こいつはべお前が。
เอาละไปต่อไปต่อ อ้อมาเลยตัวที่สอง
はじめまして。
คัสคูต้า
影の町のクスッタと申します。
ตัวนี้เป็นตัวธาตุดิน
堅苦しいかな。
โอ้แต่ตัวนี้แค่5ดาวนะโห5ดาวก็สีทอง
うわ信じらんない。
โอ้ยถือว่า เป็นโชคดีในครั้งแรกนะคะ ถึงจะยังไม่ได้ตัวที่
野生の新しいボスが現れた。
โฆษณาหน้าตู้ก็เถอะเอาละ มาดูตัวต่อไป
俺はすく。で、こい。
3 ดาวผ่าน อยากดู4ดาว5ดาวแล้วก็6 ดาว
テステス、マイクテスト。はじめまして、
<laughs> ตัวแอนเซีย4ดาวธาตุไฟ
こちらはペ
僕はシルバ。風脈の森。
อ้าวไปดูกันต่อ
ダメダメ、勇気を出さなきゃ。
โอ้ยน้องแว่นน่ารัก
小さき種たちよ、
มา 4ดาว
この庭師のジョラに。
โอ้รู้สึกว่า เราจะถูกกับธาตุดินนะไอดีนี้
あんたが巨像の管理人か。すげえな。
เอาละตัวที่ได้มานะคะดีที่สุดของ รอบนี้ก็คือนี่เลย5ดาวธาตุดินเดี๋ยวจะลองสุ่มอีก10ครั้ง มา ลุย ขอ6ดาวหน้าตู้สักตัวรึบว้าวมีสีทองทองอีกแล้วเพื่อนๆนั่น ลุ้นเลยลุ้นเลย
そこのキュートな僕、お手紙が届いてますよ。
โอ้ย
コマンド検証、
เราจะค่อยๆลุ้นไปทีละตัว
合格。1問、身分チェンジ、メイド。
ดูสิจะได้6ดาวไหม มาไหมมาไหมมาไหม
うわぁ、信じらんない。
ยัง3ดาวอยู่รู้แล้วล่ะว่าได้ตัวหนึ่งเจ๋งๆอ่ะแต่
あな
お初にお目にかかります。なんなり。
ยังไม่รู้ตัวอะไร ตื่นเต้นตื่นเต้น
北境パトロール隊のリアだよ。
อ๋อตัวธาตุดินมาอีกแล้ว
はじめまして。
4ดาว
私はチャンドラ・シェカール。
เชนดรา
皆さんの心理カウンセラーであり、
โอ้ตัวนี้เท่นะธาตุไฟ
感情の補完者です。
ต่อมา
自己紹介ね。
ไวด็อก มาหรือยัง ยังไม่มาตัวนี้ยัง4ดาวอยู่
はじめまして。私はボンバーだよ。
โจนี่บลูม
さっきダメダメ。
3ดาว
勇気を出さなきゃ。
น้องแว่นมาอีกแล้วมาแล้วตัวนี้จะได้ตัวอะไรโอ้ย6ดาวด้วย โอ้
無礼な真似はおやめなさい。
นี่คินิสธาตุดินอุ้ยธาตุป่าใช่ไหมคะอันนี้อุ้ย
ナシリスがちゃんと注意したわ。国境以外の人間は野蛮だと聞いていたけれど、
เห็นไหม ID นี้ถูกกับธาตุดินธาตุป่าจริงๆด้วย
全くその通りだわ。
เดาแล้วไม่ผิดเลยนะเพราะว่าเห็นตัวเล็กๆได้ธาตุดินมาเยอะนะคะอุ้ยยังโชคดีเลยอะ โว้โว้โว้ถือว่าไม่เกลือ <laughs> เล่นต่อได้ <laughs> เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ไม่เกลือใช่ไหมเกมนี้ใช้ได้เลยน่าเล่นต่อเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็เกมนี้เนี่ยระบบเขาเท่าที่ดูตอนนี้นะก็ยังเป็นเกี่ยวกับการลุยเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะยังไม่มีในโหมดการแข่งขันต่างๆหรือในโหมด PVP เนี่ยในช่วงต้นเนี่ยยังไม่มีไม่แน่ใจว่าอัปเดตในอนาคตเนี่ยจะมีหรือเปล่านะคะมาแอบดูสักนิดนึง ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติลักษณะพิเศษแตกต่างกันไปนะคะสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวได้นี่เลยแล้วก็สามารถมาอัปเกรดเขานะคะสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นี่ เพื่อนๆอยากให้เราไปลุยต่อในเกมนี้ไหมสามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าถ้าใครมีวิธีที่จะหา Room Member ให้ได้อย่างเร็วกว่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็เอามาแชร์กับเราได้นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาบอกเพื่อนๆให้อีกทีหนึ่งนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วรู้สึกโชคดีมากเลยวันนี้ ตัว6ดาวมาละ เล่นต่อกันเลยดีกว่าไหมโอเค <laughs> ชอบธาตุไหนนะคะ เล่นแบบว่าของสังกัดเผ่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ แล้วยังไงเจอกันต่อในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้ว ถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว